อัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ แนนก็ต้องขออนุญาตนะคะ ทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการสื่อสารระหว่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ทุกท่านที่เข้ามาฟังนะคะ ในวันนี้นะคะ แนนขออนุญาตทำหน้าที่โดยที่ไม่ติดกรรมต่อกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ แนนพูดไปนะคะ ก็ได้รับการอนุญาตให้เปิดเผย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ แล้วก็ปราศจากความข้องเกี่ยวกับแนนใดๆทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวแนนมาขออนุญาตนะคะ เปิดไพ่ใบนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะสื่อสารกับคุณและบอกกับคุณว่า ทางเลือกที่ทุกคนมีอะค่ะ ทุกคนมีเท่าเทียมกัน ถึงแม้ว่าใครจะมองว่ามันไม่ยุติธรรมนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ ยุติธรรมเสมอ นะ ผู้ใดนะคะที่ศรัทธาในความดี ทำแต่ความดีนะคะ ก็จะมีประตูบานใหม่ๆ และประตู เอ่อ ในการออกจากปัญหา หรือในการแก้ไขปัญหา หรือในการแก้กรรมของตัวเองนะคะ ได้มากกว่าผู้คนที่ไม่ได้ศรัทธา และไม่ได้ทำ ไม่ได้สร้างคุณงามความดี คุณงามความดีในที่นี้นะคะ ก็ มันไม่ได้มีเฉพาะการทำบุญทำทานหรือนู่นนี่นั่นนะคะ มันก็มีการที่มีจิตใจที่ดีต่อผู้อื่น แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีศาสนาหรือไม่มีศาสนาหรือนับถือศาสนาใดศาสนาหนึ่งถึงจะทำได้นะคะ ทุกคนมีพื้นฐานในการความสามารถในการทำความดีได้ ไม่ว่าจะอยู่ในศาสนาไหน อยู่ในประเทศไหน หรือว่าอยู่ในสถานะไหน ก็สามารถที่จะทำความดีได้ แล้วก็สามารถที่จะมีทางเลือกหรือทางออกที่ดีที่สุดให้กับตัวเองได้เสมอ อยู่ที่ว่าคนผู้นั้นสามารถที่จะมองเห็นได้หรือเปล่า นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ มีทางออกและมีทางเลือกให้ แต่อยู่ที่ว่าคุณจะสามารถมองเห็นแล้วก็รับได้มากน้อยขนาดไหน ฉะนั้นแล้วอะค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงบอกว่า ตัดสินใจให้ดี เลือกให้ถูกนะคะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่นะคะ เรื่องเล็กๆก็สามารถ ทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้เสมอ ฉะนั้นแล้วอะค่ะ ขอให้คุณนะคะ ตัดสินใจให้เด็ดขาดนะ ในเมื่อคุณเลือกแล้วก็ อย่าไปเสียดาย อย่าไปเสียใจกับอีกตัวเลือกหนึ่งที่คุณไม่ได้เลือก และเมื่อผลของสิ่งที่คุณเลือกแล้วออกมานะคะ อย่าโทษชะตาชีวิต อย่าโทษใคร เพราะนั่นคือสิ่งที่คุณเลือกเองด้วยตัวของคุณเอง ในระยะเวลาที่คุณคิดว่าสิ่งสิ่งนี้เหมาะสมที่สุดกับตัวของคุณเอง ไม่ต้องคิดดูเลยค่ะว่า เอ่อ อีกทางเลือกหนึ่งอะดีกว่าขนาดไหน หรือว่าจะส่งผลยังไง ถ้าเกิดว่าคุณได้เลือกทำสิ่งนั้นในวันนั้น มันไม่มีประโยชน์หรอกค่ะ ในเมื่อคุณเลือกแล้วในวันนี้ นะคะ ฉะนั้นแล้วอะค่ะ ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่นะคะ ที่มันจะเกิดขึ้นแล้ว ยอมรับกับผลที่จะตามมาให้ได้นะคะ ไม่ว่าสิ่งสิ่งนั้นในอดีตคุณทำไปด้วยเหตุผลใดนะคะ ในปัจจุบันหรือในอนาคตอะ คุณก็เห็นผลในสิ่งสิ่งนั้น มันอาจจะมาในรูปแบบที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ต้องการในสิ่งสิ่งนี้ แต่สิ่งสิ่งนั้นน่ะ มันมีเงื่อนไขมาในแบบนี้ ฉะนั้นแล้วคุณจำเป็นที่คุณจะต้องเรียนรู้ในเหตุและผลของสิ่งที่มา ในเหตุและผลของสิ่งที่เป็นไปในชีวิตของคุณ ให้ได้มากที่สุด ให้ได้เต็มที่ที่สุดนะคะ แล้วการที่คุณจะเรียนรู้ได้นั้นน่ะ ก็คือการที่คุณสามารถรู้เหตุที่มาของสิ่งสิ่งนั้น และผลมันส่งผลยังไงกับตัวคุณ และส่งผลยังไงกับคนรอบข้าง ฉะนั้นแล้วอะค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะมีหน้าที่ที่จะให้ทางเลือก มีหน้าที่ที่จะให้โอกาส มีหน้าที่ที่จะหาโอกาสให้กับคุณนะคะ ถ้าคุณมีเป้าหมายของคุณที่ชัดเจนมากพออะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะไปดึงดูดเอาสิ่งที่เหมือนกับสิ่งที่คุณต้องการ หรือพลังงานเดียวกันกับพลังงานของคุณ ฉะนั้นแล้วว่าโทษไปก็ไม่มีประโยชน์ค่ะ เพราะว่าทุกท่านทำหน้าที่ของทุกท่านอย่างเต็มที่ที่สุดและดีที่สุดแล้ว แต่ในช่วงเวลานั้นน่ะเป็นตัวคุณเองที่จะเลือกปิดหนทางของตัวเองนะคะ หรือเป็นตัวเองที่มองเห็นแต่ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ การสูญเสีย ความเจ็บปวด โดยที่ไม่ได้คิดถึงว่าปัจจุบันหรือในเวลานั้นคุณไม่ได้มองเห็นถึงอนาคต และคุณไม่ได้มองอนาคตว่ามันจะส่งผลยังไง เอาเท่าที่คุณรอด เอาเท่าที่ได้ เอาเท่าที่ เท่าที่คุณมองเห็นเท่านั้นน่ะนะคะ ฉะนั้นแล้วอะค่ะ จงเรียนรู้กับปัจจุบัน แล้วก็ถ้าคุณไม่ชอบปัจจุบัน และอยากเปลี่ยนปัจจุบัน ก็ทำปัจจุบันให้ดีค่ะ เรียนรู้ค่ะว่าเหตุการณ์ในปัจจุบันมันเกิดจากอะไรนะคะ มันเกิดจากความคิดแบบไหน มันเกิดจากความรู้สึกแบบไหน ในช่วงเวลานั้นนะคะ แล้วทำปัจจุบันเปลี่ยน พลิก พลิกอดีตของคุณนะคะ ให้ดีนะคะ แล้วในอนาคตอ่ะ มันก็จะ จะเป็นไปในรูปแบบที่ ที่มันแบบ ที่มันดีกว่านี้อะ และในเงื่อนไขที่มันแบบ คุณก็อย่า อย่าลืมนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีสองด้านเสมอ ต่อให้คุณสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการ มันก็ยังมีเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆอ่ะ ในสิ่งที่คุณทำอ่ะนะคะ มันมีเงื่อนไขของมัน ฉะนั้นแล้วค่ะ ศึกษาเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆนั่นให้ดีนะคะ อย่ามองว่าภาพใหญ่คุณรับได้ และเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆในอนาคตที่จะตามมานั้นนะคะ คุณก็จะโอเคกับมันนะคะ ให้รับได้ในทุกอย่าง แล้วก็อย่าโทษใคร อย่าโทษสิ่งใด แล้วก็ไม่ต้องโทษตัวเองค่ะ เพราะในช่วงเวลานั้นนะคุณสามารถมองเห็นได้แค่นั้น ก็แค่นั้นจริงๆ บางพลังงานบางเวลามันจะถูกจำกัดนะคะ ฉะนั้นแล้วอะค่ะ ในเวลาที่คุณดิ่ง ในเวลาที่คุณดาว คุณก็จะเห็นทางออกเฉพาะ เฉพาะหน้าของคุณในช่วงเวลานั้น มันไม่ใช่ทางออกของทั้งหมด และมันไม่ใช่ทั้งหมด ฉะนั้นแล้วอะค่ะ ในเมื่อคุณเลือกแล้ว ก็เปลี่ยน ถ้าคุณต้องการที่จะเปลี่ยนนะคะ ก็เปลี่ยนในปัจจุบันนะคะ เปลี่ยนพลังงาน ขอบคุณทุกสิ่ง ขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณในทุกๆเรื่องที่คุณผ่านมา แล้วคุณจะมองเห็นในสิ่งที่คุณจำเป็นที่จะต้องทำจริงๆ หรือในสิ่งที่เป็นคุณจริงๆ ในรูปแบบของคุณนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณสำหรับทุก thanks like comment แล้วก็ทุกๆ subscribe เลยนะคะ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์นี้นะคะ สามารถกดติดตามไว้ได้เลยนะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย